สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีอีกแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงล้างมือ นะ ไม่ได้เจอกันนาน คือผมบอกเลยว่าผมพูดขอสารภาพบาปตรงๆไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับไม่มีเวลางงอะสีผมใหม่ของผมใช่ไหมว่ามันมาได้ไงคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนผมไม่มั่นใจว่าคลิปเนี้ยจะลงก่อนหรือลงหลังคลิปช่อง เก๋ไก่สไลเดอร์ก็คือคลิปที่พาเพื่อนไปทำผมอ่ะก็อย่าลืมไปดูนะฮะช่องแม่เก๋ไก่สไลเดอร์ฮะแต่วันนี้ฮะ เราได้มาดู เบื้องหลังการฝึกซ้อมอย่างหนักฮะของคุณสตาร์วินนาคทองเพชรฮะกับคุณซาสามซัมเดย์เพราะว่าเขาได้เป็นตัวแทนช่องนะใช่ป่ะ
ตัวแทนช่อง
มันเป็น ตัวแทนช่องไปแข่งลีกระดับเป็นเขาเรียกลีกยูทูบเบอร์แล้วกันไปแข่งเกมโปเกมอน Trading Card Game ไม่ได้เป็นลูกค้าผมนะไม่ได้จ้างผมแต่ผมอยากทำคือผมจะไปเชียร์เพื่อนก็คือตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เที่ยงคืนว่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็คือเราอยู่กันที่ร้านเกมร้านเดิมไอ้ร้านอะไรวะ
NX Gallery
NX อะไรสักอย่างอ่ะของไอ้พี่ทาไกอ่ะเนี่ยเขาอยู่ข้างในมากๆคือต้องบอกก่อนว่า คือแม่งจริงจังมากเลยมันมาซ้อม2 วันติดแล้วขออนุญาตถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิปแล้วเร็วๆอย่างนี้แหละไม่ต้องพูดเลย กูจะดูมึงแข่ง
สองใบจากในกองทิ้งการ์ด
คือผมกำลังจะแพ้ คือ
กลับเข้า deck
เกมเนี้ย
แต่
อ๋อโอ
เอา
เราไม่เลือก
เค
เป็นว่า
โปเกมอน
เข้าใจแล้ว
มันจะมีรางวัลตรงเนี้ย6ใบ
เราจะเอาแต่ energy
เข้าใจแล้วเอาจี้สองใบเข้าไป
ก็คือใครจั่วรางวัลตรงเนี้ยได้หมด
เอาจี้ไฟ
6 ใบก่อนก็คือชนะ ตอนนี้ซุงเหลือแค่ใบเดียว ผมเหลือ3ใบ ไอ้ซุงจะชนะแล้ว คือถ้าอธิบายวิธีมันยากมันยากเดี๋ยวเราไปดู
ไปดูช่องสตาร์วินอาจารย์สาไกประจำเผ่า
เยี่ย
พี่อะไรพี่แอมคือ
แอม ครับ
เป็นลูกพี่สุดที่รักผมพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ว่า
ไอ้พวกเนี้ย มันคือแมตช์อะไร
รางวัลอะไร
มันเป็น
พวกนี้มันเป็นแมตช์อะไร
influencer match นะครับก็เอาอินฟลูเอนเซอร์ดังๆเนี่ยมาเจอกันมาเล่นโปเกมอนการ์ดกัน
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ก็จะมีของเราเนาะใช่ไหม
ซุง
มีซุงซาวินนะครับแล้วก็มีเดอะสแน็คนะครับผมแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งจะเป็นโอเวอร์บูทนะครับเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์โปเกมอนอยู่แล้วโดยตรงเลย สามคน
คือมันเจอหินไหม
ก็โหดอยู่โอเวอร์บูทโหด
ก็โหดอยู่แต่เราเป็นกุนซือนี่
โอ้โหดู พวกนี้ challenge มากนะเพราะว่ารางวัลเขาอ่ะเขาแจกเป็นการ์ด exclusive เรียกว่า
ไพ่ดีกว่าเราเรียกไพ่ไม่ใช่สปอนเรียกไพ่เลย
ไพ่เลยเหรอ เป็นลิซาดอน art พิเศษลิซาดอน SR แบบเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลย
ลักษณะมันเป็นไง
จะเป็นแบบวิงวิงหายากมากเพราะว่ามันไม่มีที่ไหนเลยมีที่นี่
พี่เมียม มูลค่าเท่าไหร่
ที่ญี่ปุ่นรับซื้อแสนเยนแสนเยน รับซื้อนะ
แสนนะ
ใช่ภาษาไทยก็รับซื้อแสน
รับ ครับก็โอเค
เจอกัน
ก็เจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวได้
เจอกันครับ ก็ทันหัน
คือพรุ่งนี้ต้องชนะ
ชนะถ้าไม่ชนะ
ดอน ลิซาดอนต้องมา
แล้วถ้าไม่ชนะ
แม่นะกูกระทืบมึง
มีแต่ได้ก็ได้
ถ้าแพ้ก็พวกมึงไม่ได้มาจาก NX
แต่ถ้าชนะ
ถ้าชนะ
NX Gallery
NX Gallery
เฮ้ยของจริง ของจริงโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วเวลาเท่าไหร่ครับคุณสตาร์วิน
เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะฮะ2 นาที 49 วิ
สอง ไม่ใช่ ตี 2:49 ตี 2:40 กว่า
ตี 2:46นะครับ
คือผมบอกเลยว่าสุดมาก
4 ชั่วโมง
พรุ่งนี้มึงต้องชนะ คือไอ้ซุงมันมาซ้อมอย่างเนี้ย2 วันแล้ว
ใช่
มึงคือแม่งสุดยอดอะตอนนี้ติดไพ่แล้วไงคือแบบ ตอนแรก
มาเนี่ยมากิน
ตอนแรกๆกินเค้กวันเกิดคือตอนแรกๆอ่ะไอ้ซุงมันก็ไพ่สปอนให้มาแหละไปมานู่นคนนู้นหลอกขายหลอกขาย น้องตัวนี้ดีตัวนั้นดีหลอกขายนะ
ไม่เขาให้เม็ดฟรีมา
โอ้ยเขาคุ้มอ่ะเม็ด180มึงซื้อเขา1,800โอ้ย เสียเองนะ ไม่รู้นะ
ไม่อันนี้ตัดได้แล้วนะมีลูกค้า อันนี้ก็หาเยอะโดนตัดออกหมดเลย
อันนี้ผมใส่เต็มไม่ได้จ้าง
เล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังก่อนสมมติเปิดฉีกซองมาใช่ปะกูก็แบบอยากลุ้นเผื่อได้ไพ่ดีกูว่าแงบมานิดนึง นี่ก็ด้วยความเป็นผู้รู้เห็นนิดเดียวรู้ กูแบบเฮียอดลุ้นเลย
คือเป็นเขาอย่างนี้แหละแต่ก็เข้าใจเขาก็ติดต่องานกับพี่อยู่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องพูดเพราะๆนะแต่ผมไม่ ได้งานกับเขา จะไพ่จะส้น หน้าที่ของผมก็คือพรุ่งนี้ผมต้องเชียร์เพื่อนครับเพื่อนผมต้องชนะมันต้องได้ไพ่มูลค่า100,000 เยน หรือประมาณ
ถ้าเราชนะถ้าเราชนะเราจะมาโชว์ร้านนี้ก่อน
มาโชว์เลยที่
ถ้าชนะ ถ้าชนะ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้จักแหละร้าน NX Gallery อ่ะหลอกเด็กอะร้าน หยอกหยอกหยอกคือที่นี่ก็มีไพ่ครบเลยนะหมดเลย
สลาฟป๊อกเด้ง
โอ้ยหลังร้านนะ มีเป็นคาสิโนเลยออนไลน์หยอกหยอกก็เดี๋ยวเราไปพบกับบรรยากาศหน้างานกันพรุ่งนี้ไม่โกรธกันชิวะ
ยอมเลยกำหมัด
กำหมัด โอเคครับเจอกันครับพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแบงค์ปิ๊กวันที่2ก่อนการแข่งขันของสตาร์วินและซาสาตอนนี้เวลา 3:30 แล้วคือ เขาก็ซ้อมกันอย่างแข่งขันนะฮะดูภาพบรรยากาศ นี่คือซ้อมกันตั้งแต่บ่าย 2นะฮะ นี่นะคือตอนนี้สตาร์วินกับซาสามก็ทำการซ้อมคือบอกก่อนว่าเมื่อเช้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไอ้ซุงไอ้สามมันโดนบัฟจากทีมคู่แข่งและทีนี้มันจะเอาจริงไงตอนแรกมันกาขำๆก็คือวันนี้ด้วยการที่รางวัลเนี่ยมันมีมูลค่าสูงไงถึง100,000 เยนนะ100,000 เยนนะ ซึ่งถ้าไอ้ซุงไอ้สามเอามามันก็ไม่ได้เล่นหรอก มันก็เอามาเป็นของที่ระลึกแต่มันอยากจะพิสูจน์ว่า วันเนี้ย มันต้องชนะมันไม่ซีเรียสการ์ดแต่มันจะต้องชนะให้ได้ฮะก็ครับเป็นกำลังใจให้ซุงกับซาสามด้วยแล้วก็โอเคครับ ไป เจอกันที่งาน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงนะตอนนี้ผู้แข่งขันเราสองคนนะเดินไปแบบไม่รอแล้ว ขอสัมภาษณ์นะครับคุณตาสามคุณตาวินครับ
แต่ว่าปลาไหลจะได้ถ้ามันตีหน้าตีหลัง
ครับ
ตัวนี้จะกันไฟฟ้าจะกันข้างหลังได้
คือเพื่อนได้เด็กดีนะ อันนี้ดูทรงได้พลังจิตดี คือสุดยอดมาก คือไอ้ซุงถ้าเกิดไม่เซ็นราคามันจะสูงไงพอซุงเซ็นปุ๊บ
ร่วง
ราคาร่วง หยอกหยอกโอเคไปเดี๋ยวเรารอแข่งขันกันเลยตอนนี้เรารบกวนเวลาเขามาเยอะ
แค่ชนะรอบแรกก็ดีใจแล้วแต่ว่าถ้ารอบสองถือว่าเป็นโบนัสซึ่งเป็นไปได้ยากดูจากการเรียงไพ่เขาได้ครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เอาแล้วตาแรกซุงกับพี่ปอนจัดเข้าตำแหน่งก็คือโค้ชเราจะไปแล้วหัวหน้าเผ่าฮะ พี่แอมโคตรเท่คือเจอเขาในนี้คือโง่เฮงแม่งแบบสุดสุดในรุ่นพร้อมแบบ
มารยาทฮะ
พร้อมแบบ
สบายครับ
เป็นกำลังใจให้พี่
ขอบคุณมากครับ
unsub ช่องแม็กปีเดี๋ยวนี้
Round one. Fight!
ส่วนของมีบริมนะครับ แต่ว่ามีบริมเนี่ยเองเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าความต้านทาน การต่อท่าต่อสู้อีก 30 เช่นเดียวกัน
ต้านทาน 30 เหมือนกันตีไม่เข้าครับแหมต้องจริง ๆ อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องธาตุเนี่ยทางฝ่ายของคุณปอนค่อนข้างเสียเปรียบทีเดียวนะครับ
ครับผม
ก็กำลังดูเพื่อนแข่งขันนะฮะก็คือกฎกติกาคร่าวๆนะฮะ จับเวลานะครับ 25 นาทีตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะ โดย การที่พอหมดครบ 25 นาทีเนี่ยยังไม่มีใครแพ้นะ จะนับแต้ม จะนับ turn สุดท้ายของผู้เริ่มแข่งขันก็คือพอลงการนั้นถือว่าจบและนับจากการ์ด lucky ก็คือ การ์ดรางวัลที่ แต่ละฝ่ายเนี่ยจะมี 6 ใบตั้งแต่แรกใครมีการ์ดรางวัลน้อยที่สุดคนนั้นชนะก็คือถ้ามีน้อยกว่า 2 ใบเลย ว่า0ใบก็คือชนะไปเลยแต่ถ้าเกิดใครมีเกิน2ใบหรือมากกว่าเนี่ยก็คือง่ายๆทีมไหนมีการ์ดตรงนั้นเหลือมากกว่าทีมนั้นแพ้
ชนะดิเรา
จีชนะดิเลยเอ็นในแกลเลอรี่ แต่ถ้าแพ้ใครก็ไม่รู้จะสั รอปืนการเลยสั โทษทีครับเมื่อตะกี้นี้ก่อนปิดกล้องแค่20 วิ ไอ้สามชนะแล้ว ไอ้สาม พี่แวนกูชนะแล้ว
เฮ้ยโหพี่ยอมให้เขา
ผม
เดี๋ยวตามไปฮะพี่รอแป๊บนึง
เมื่อกี้พี่เขาเก่งมากพี่เขาอ่อนให้ผม
เหรอ
ใช่คือไม่งั้นแบบ
กลับบ้าน
ผมต้องกลับตีนพี่เขาอะ
เนี่ยว่าจะไปกินกุ้งไงหิวกุ้งมาก
ผมก็บอกพี่เขาไปกุ้งถัง
ใช่
กินกุ้งถัง
พูดว่าอะไรเมื่อกี้ดีไหม
เห็นน้องบอกว่ากินแล้วขี้แตกทันที
เอ้า
ไม่เจริญหรอก ผลการแข่งขันสรุปซุงชนะนะฮะก็คือซุงสามชนะได้ขึ้นไปรอบ semi-final ก็ ธรรมดาเพื่อนผมซ้อมมาตั้ง2 วันพวกพี่เขาไม่ได้ซ้อมกันเลยนะ โอเค แพ้ทาง ร้องแล้วร้อง
ผมแพ้ทางผมบอกเลยขออีกตาได้ไหมอ่ะ
นอกจอ
แพ้ทางอ่ะ
แพ้ทาง
กลับบ้านมาอีกแล้ว ไม่ดีเลย
เดี๋ยวผมพาไปดูไพ่กันดีกว่าว่าไอ้ที่เขาแจกคือใบไหนวะ ใบเนี้ยหยอกหยอกก็คือเป็นการ์ด อะไรนะ ลิซาดอนตัวนี้ คืออันนี้ถ้าเป็นเกมเก่าราคาเขาประมูลจบที่ประมาณ13 ล้าน14 ล้านบาทซึ่งใบนี้นะผมถามพี่แอมเมื่อกี้นะว่าพี่ครับไอ้ใบเนี้ยตอนนี้มันมีกี่ใบเขาบอกว่าตอนนี้ผลิตมาแค่ใบเดียวแต่นะในอนาคตมันจะผลิตขึ้นมาอีกแต่ใบเนี้ย ถ้าเป็น ลำดับที่1สมมุติผลิตหลายใบแต่ใบเนี้ยเป็นเลข1ยังไงราคาก็ดีก็คือถ้าเกิดเก็บไว้ในอนาคต 10-20 ปีราคาอาจจะแพงกว่าบิตคอยน์ก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> มั่วซั่วที่ไหนโอเคครับ เดี๋ยวรอไปดูไอ้ซุงกับไอ้สามแข่งกับพี่จอนแล้วก็พี่ อันนั้นอีกคนนึงว่าใครจะเจอใครครับแต่รู้สึกว่าคู่เด็ดน่าจะเป็น ซุงกับพี่จอนแหละได้ชนกันเพราะมันจะต้องขึ้นไลฟ์
Round two.
ด้วยฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็คุณจอร์จวางโชว์ให้ดูไม่มีอะไรครับแบบแปะเฉยๆครับ ครับคุณซูครับกำลังจะเป็นในส่วนของช็อตเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและเรียบร้อยครับ
และนี่ครับ KO ได้
เป็นทางฝั่งคุณซุงนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นคนแรกนะครับก็เป็นช่องของซุงสตาร์วินครับ
ซุงสตาร์วินครับแหมเข้าไปก่อนเลยครับ
พี่จอร์จเขาเล่นต่อให้มึงเยอะมาก
ใช่ใช่
เขาแบบเขาหวดมึงตาย3-4 รอบเขาไม่หวด
ใช่
แต่มัน
เขาใบ้ให้ด้วย
เขาสอนนะคือพี่จอร์จน่ารักมาก
เขาใบ้ผมด้วยนะเพราะว่าตอนที่ผมลงตอนที่ผมเอาวีผมมันจะมีช็อตหนึ่งไปลองดูผมเอาวีขึ้นมาแกใบ้แล้ว
ใช่
แพ้นั่นนี่
ไม่แล้วเขาแบบเขาน่ารักแบบไอ้หานี่ลืมแบบชอบไปตีก่อนพอตีปุ๊บเท่ากับจบเกมว่าเออทำอย่างอื่นก่อนไหมแล้วค่อยตีคือแบบโคตรน่ารัก จริงๆมึงควรแพ้ว่ะ จริงๆพี่จอร์จน่าจะรีบกลับบ้าน
ใช่อาจจะมีภารกิจถ่ายรูปรีวิว
ใช่คือ
ต้องไป ต้องไป cast เกม
โอ้อดเจอเลย พี่จอนรับทราบคือเราจริงๆฝีมือเขาควรชนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มึงควรแพ้
เขาอ่อนให้
เขาอ่อนให้มึง
เขาอ่อนให้เยอะเลยเขาเรียกอะไรอะจิตวิทยาเขาสูงเขานั่งแบบเขานั่งนิ่งมากเลยแล้วเราแบบ
ตัวนี้มา
ไม่แต่ผมบอกเขาว่าพี่เขาแล้วผมเล่นช้ามากเลยรู้สึกว่าหัวมันไม่ค่อยรัน
ดวงอะดวงไม่ใช่ดวงจริงอันนี้คือดวง คือสุดยอดครับเอาแล้วเอ็นนิกแกลเลอรี่
เหลือโอกาสอยู่เหมือนกันนะฮะต้องไปชิงกันในรอบชิง
ใช่ครับดังนั้นคือนั่นคือต้องชนะคุณซุงสตาร์วินให้ได้นะ
ใช่ครับโอ้โหถือว่าเป็นมือใหม่ที่เก่งมากทั้งคู่เลยทั้งคุณสามและคุณซุงเลยนะครับ
ครับผม
เข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ครับผม นะครับดูราดอนครับก็โจมตีครับก็ในส่วนของกรงเล็บเกี้ยวกราดครับ20 damage ครับเรียบร้อยครับ
เป็นการจบการแข่งขันไปโอวูดนี่ถอนหายใจเหมือนกันครับ
คือเหมือนจะไปแล้วนะ
เหมือนกับไปจริงๆครับ
เหมือนจะไปแล้วนะครับโอเวอร์บูทแต่แกก็ยังกลับมาได้ครับผม
สรุปครับสามนะฮะพลาดมันไม่ใช่พลาดหรอกฝั่งตรงข้ามมือดีนะแต่ตอนนี้คนเครียดอะไม่ใช่ใครนะ
ไม่เครียดไม่เครียดก็ เราด้อยกว่าเขาอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเก่งเก่งเก่ง
เห็นแล้วสินะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ทำดีแล้วทำดีแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้ว
มึงเล่นดีเลย
ไม่แบบ
ไพ่เขาขึ้นมือ มันพลิกกันได้
พี่เขาดีกว่าเป็นไงพี่
ดีแล้วเล่นดีแล้ว
เก่งแล้ว
เล่นดีแล้ว นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวเลย
Round 3.
นะครับจัดต้องขอดูก่อนครับอาจจะโยนไว้ที่ไหนครับ โอ้บูทต้องเรียกว่า จั่วได้เกลือเหรอครับ
ครับผม
คือตอนนี้ไอ้ตรงชนะแล้วนะการ์ดมันเหลือแค่สอง สตาร์วินครับไม่ใช่สตาร์ลอส
มึงไม่เขาเล่นผิด
แม่งดวงอีกแล้ว
ใช่ดวงใช่
ดวงมึงดีแม่งดวงอีกแล้ว
วัดไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
สตาร์วินครับแม่งวินสมชื่อไม่ใช่สตาร์ลอส
เดี๋ยวจะไปทำจี้แล้ว
เดี๋ยว
บูชา
หลวงพ่อตุงคือสรุปฮะจึงได้การ์ดนะมูลค่า100,000 เยนนะคือแม่งมีใบเดียวในโลกตอนนี้ ใช่ไหมพี่ ใบเดียว ในโลก คือเป็นไงความรู้สึก
โอ้ยไม่ผมเล่นช้ามากเพราะว่า คิดไม่ทัน
สุดยอดมากเก่งมากครับคือบุญมึงดีมึงทำบุญมาเยอะ
เอาละครับจริงๆ
เราจะได้เห็นพร้อมกันนะโฉมหน้า
เอาสองอย่างเลยเหรอ
อันนี้อยากให้รับเพราะอะไรรู้ไหม
ครับผม
กลัวทำตก
เอาละครับขอเลยครับผมคุณน้องวินครับชูเลยครับนั่นคือแชมป์ของเราครับผม ชูให้กล้องดูหน่อยชูให้ กล้องชูหน่อยลูก
ลิซาดอนหนึ่งเดียวในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ
ครับผม
VSR Promo ด้วย
มีใบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มีใบเดียวเลย
ตอนนี้นะมีใบเดียวเป็นใบเดียวของประเทศเลยครับ
ครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึงก็จะมีประมาณเป็นหมื่นกว่าใบแจก
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
ไม่จริง
ครับ นะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของแชมป์ของเราในวันนี้นะครับ คุณซุงนะครับจากช่องซุงสตาร์วินนะครับ
ครับผม
โอ้โหบอกเลยครับคนนี้ครับ
นี่นะฮะคือการ์ดลิซาดอนนะดูชัดๆใบตอนนี้เป็นใบแรกและใบเดียวนะฮะในประเทศไทยนะ ก็คือนะวันที่เท่าไหร่วะวันนี้ วันที่ 26 กุมภานะ อันนี้คือใบแรกและใบเดียวในประเทศไทยฮะคนที่ได้นะ ไอ้ซุงคือกูต้องทำพระเคลือบมึงแล้วจริงๆเซ็นเลยนะ
คือถ้า
เซ็นกรอบหรือเซ็นไพ่
คือถ้ากู
ไฟหน่อยไหม
ถ้ากูเซ็นการ์ดนะ แบบว่าคนทำงานน่าจะแบบงง
นี่ฮะ ก็โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบ ครับ ก็สุดใจมากครับ เจอกันครับ